เรชแนลสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้เขาอยู่ท้องยอดเขายอดภูเขายอดปลายดอแด่ค่ะพี่น้อง
ยอดแบบ อุ้ยตรงนั้นแบบวิวถ่ายรูปแบบแบบเสียวมาก
ตอนนี้เรามาร้านเอ่อพี่โน่นะคะพี่โน่อย่างหลัง
พี่โนลาเต้
พี่โนลาเต้ค่ะ
restaurant and cafe
Restaurant and Cafe
เขาจะได้ไปวัดอันนี้บ่นี่พี่อ่ะ
เอ่อเข้ามาไกลแล้วเข้าสิไปค่ะพี่น้องป้ายนะเข้าสิไปวัดผาซอนแก้วนะคะ
อ่า โอ้ยโอเค เย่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 
อันนี้พี่อัน
ดีใจดีใจดีใจ
อันนี้อันนี้พี่สาวนะคะพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีอุ้ยดูแบบว่า
พี่พี่สาวค่ะ พี่สาวเอนะคะพ่อแม่ค่ะคุณอาคุณอาของพี่แพรวนะคะคุณอาค่ะ
น้องพยาการค่ะ
น้องพยาการเด้อพี่น้อง
ดูแบบไม่ห่างกันเลยนะคะ
บอกเล่าแจ้งตัววันวัยรุ่น คุณอา
ไม่ได้ไม่ได้
คุณอาว่าหันเอ้ยยังมากขังเอวะอันจ้าอามาสัตว์อีมาเป็นอา
เด็กแม่เด็กใช่ไหมคะ
หลงกันยังมาคือกัน
จะอะจะไปก่อน
อันเอถืออันกระเป๋าเอนาริตาเป๋านมนะ
เออแล้ว
เพิ่นยังมานั่งขังเอวาแม่นั่นคุณอานะเรียกแล้วสิว่าอันเอถือเองก็ได้อายก็ได้สิว่า
ผู้ใดเห็นผู้ใดบ้างเนี่ย
ไงเรามาจับเอาน้ำเองไง
อ๋อ โอ้ย
ย่างขึ้นบันไดนะพี่น้อง เดินขึ้นบันไดนะคะ อันพี่หนูเขาจอดรถไว้หลังลานเขาย่าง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 
โอ้ยบันไดชันมาก
อุ้ย ตามตูดโกจิไปนะคะตอนนี้ นี่นะคะ
บันไดชันมาก
อ้าววันเถาอย่าจมเด้อพวกคน
สวัสดีค่ะ
วันเถาอย่าจมเด้อ
ย่างค่ะอันคือไม่ได้มาให้เมื่อยเนาะ
เศร้าเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวนำภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มาเลือกซื้อเค้กนะครับพี่น้อง
ไหนตัวเองกินอะไร
ที่รักเราจะกินอะไรดี
ขอกินแก้วได้ไหม
ขอเป็นแก้วแก้วเลย นี่นะคะร้านนี้นะคะพี่น้อง นี่พี่น้องตอนนี้เขาก็ได้สั่งเครื่องดื่มมากินแล้วนะคะเอไดเมนูชาเขียวพี่น้อง แม่คิงนะคะสตรอเบอรี่อะไรคะ
ไม่คิงได้เอ่อสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ
ตุ้ยก็ผู้ชายหวานๆนะคะกินสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
คือแบบ
สตรอเบอรี่เพราะว่าไม่รู้จะสั่งอะไร
โอ๊ย
<laughs> ก็เลยสั่งตามไมู่
หน เข้ามาสั่งชาเขียวสนุ
สั่งตาม สั่งตามกัน
จ้ะ อันเบื้องสองคนนางข้างกันเมนูเดียวกัน
สตันพี่น้องสตันมาแมนไปสั่งบันพี่นี่ก็เลยว่าเออเอออ่ะสตรอเบอรี่เพิ่นก็เลยว่าอันอ้าวคุณน้องสตรอเบอรี่
ตั้งแต่ตอนเรียนเนี่ย มาภูเขามันต้องกินชาเขียวกาแฟสิแม่
บอก ในใจนั่นแม่สิแม่นั่นอยากกินนั่นกับแม่อยากกินคาปูชิโน่แต่ความหมายว่าตอนนั้นที่แผ่นนะแผ่นเมนูมันมีก็มีแบบอ๋อมีแต่แบบเครื่องดื่มที่เป็น soft drink กันนะก็เลยบอกเลยมีกาแฟเอ้า ก็เลยว่าเออเออเออเอาคืนนี้ก็ได้เหรอ ก็เลยแบบได้อย่างนี้นะคะ
อ๋
ก็เลยเป็นผลพ่วงวานตุยหนุ่ยเพิ่นก็ได้แบบเออได้สั่งน้ำ
อืม แซ่บพี่น้อง
คือกัน
นี่นะอยู่ที่พิโนลาเต้
ก็เอาใส่
สีสดมากเลยชาเขียวอร่อย
เอาใส่กลับให้อยู่แล้ว
มันหวานมันหอมค่ะ
ขึ้นไปเอาเลย
ค่ะพี่น้องถ้านางกินน้ำสักพักเดี๋ยวสักครู่เราจะไปวัดผาซ่อนแก้วต่อนะคะไปวัดผาซ่อนแก้วค่ะแม่
ใช่ค่ะ ไปผาซ่อนแก้วต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอยู่หลังผาซ่อนแก้วน้องเอเนาะอยู่ห้อง
แมนค่ะบัจจักกิโลดอกจักโลมั้ง
ประมาณสองโลไหมประมาณสองสามโลนะครับ
สองสามโลนี่แหละค่ะ จ้ะ
อันนี้เป็นสถานที่ที่แม่คิงเคยมาผาซ่อนแก้วน่ะเคยมาแล้วสองสามครั้ง
เอครั้งแรกนะคะ ไม่เคยไปเลยค่ะ
เออ
ครั้งแรกค่ะ
น้องเออาจจะตื่นเต้นนะคะ ที่ได้ไปผาซ่อนแก้วนะคะ
เดี๋ยวเห็นแตะไก่ๆมันก็งามงาม
ใช่ ใกล้ๆนี่คือแบบองค์พระใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็คือแม่คิงเพิ่งเพิ่งเคยมานะคะ
อืม
เป็นแบบคือวิววิวธรรมชาติด้านล่างจุดถ่ายภาพก็ก็สวยมากนะคะสวยมาก
อืม
เห็นแบบว่าเป็นภูเขาเห็นเป็นเหวเป็นอย่างค่ะ นะคะนั่นแล้วอ่า ตรงนี้ก็คือแค่มาแวะดื่มนะคะ มาดื่มแบบ
จะ
soft drink ก่อน
เติมพลังก่อนนะคะ แล้วเราจะขึ้นเขาลงภูไปต่อนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เรายังไม่ทานข้าวนะคะ เรา
นี่นะคะพี่น้องคือบริเวณที่แลนด์มาร์คท้ายรูปนะคะ ของพิโนราเต้นะคะ วัดพระซ่อนแก้วค่ะพี่น้องอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ นี่นะคะสถานที่ถ่ายรูป สวยมากค่ะ อากาศเขาค้อตอนนี้นะคะพี่น้องเขาค้อตอนนี้ค่ะยามมื้อเว้นก็ร้อนยามมื้อแลงก็เย็นอยู่นะคะ นี่พี่น้องก่อนเฮาสิเตรียมอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมอาหารนะคะ เราได้นำรถมาจอดนะคะ พี่น้อง นำรถมาจอดนะคะสองคันตรงนู้นแล้วก็รถป้าแจ๋วนะคะ แล้วก็รถคุณอาพี่แพรวต่อกันนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ วิวที่นี่ดีมากค่ะพี่น้องมีแบบเอาดอพี่น้องเห็นบอตรงนั้น เป็นห้องน้ำข้างนอกแล้วก็เป็นเต็นท์นะคะ ตรงนู้นก็บ้านเป็นหลัง นี่พามาเยี่ยมชมบรรยากาศหมองจอดรถกันค่ะพี่น้องลานจอดรถ อันนี้จะเป็นบ้านสไตล์แบบเป็นหลังเป็นหลังนะคะ เดี๋ยวบ้านของเราเดี๋ยวห้าสิบห้ายางไปเบิ้งอีกที่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศของห้องพักค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ทุกคน
เป็นตะมวนเนาะมวนค่ะ
นี่นะคะข้าวเติร์ดส้มตำเฮ้าพี่น้องข้าวเติร์ดส้มตำนะคะ
ถามวันนี้คะคุณถามวันนี้
เดี๋ยวเอาช้อนไปพี่บีก่อนนะคะ
มีปลาหมึกนะคะ
คุณนะบันนี้
สันคอหมู
ให้คอยหัวแน่แต่ละคนอะไร
ส้มตำนะคะพี่น้อง นี่เตาย่างค่ะ กุ้งหมูหมึกกึ้งกึ้งหมึกหมู มีกุ้งมีเอ่อเห็ดออรินจิ
ค่ะ
นี่นะคะส่วนที่สุกแล้ว อันนี้นะคะ คนหั่นค่ะ สวยค่ะ
คนเสิร์ฟด้วยค่ะ
ที่รักได้นี่พี่น้องเรา
คนเสิร์ฟด้วยค่ะ
เราจะไปอยากข้าวแล้วใส่แล้วโหลด
เอา
ใส่แล้วคักๆแล้วสิไปแล้วล่ะ
เอาคนเสิร์ฟนะแม่
ว่าไปใส่ละ
คนเสิร์ฟ
ว่า
ใช่
นี่เด้
มันตายเด้อไปเมี่ยงนอกพี่น้องเอ้ย
หาคนเสิร์ฟเนี่ย
อืม
ใครคนเสิร์ฟนำ
อ่าน้องตาลน่ารักนะคะอ่าไปซื้อผู้ใหญ่
ไปเสิร์ฟผู้ใหญ่ลูก
โอเค อืม นี่นะคะเราก็จะวน วนไปส่งผู้ใหญ่ข้างหลังเรา มันจะเป็นสีนะคะ
ลุงพ่อมาเที่ยวลำพังของเราบ่ได้ไปใส่มาใส่
นี่นะคะบรรยากาศของเรา พี่น้องคะ
เบิ่งท่าย่างรถพี่น้อง
ผู้น้องเห็นตูดพี่น้องนึกว่าใครคะแม่คิง <laughs> แม่แม่คิงแม่ยังคืออย่างธานีค่ะ
เบิ่งท่าย่างรถพี่น้อง อันบ่กล้าเอาหน้าใกล้ไฟค่ะ
เป็นยังค่ะ
ย่านมันย่อยมาอยู่ข้าง
<laughs> แล้วเรียกฉีดหมดท้องมา
เสียดายเงินพี่น้อง
จะได้เงินพี่น้องเวลามันจิขาดทุนบ่
มันสิมันสิลบทึนติล่ะ
แง่งดากปิง
เบิ่งเอาดากเอาดากจังบ่ได้อันนี้
ค่ะ
จูนมาเสียบ
โอ๊ย
มันอยากแม่กิน
ย่างกุ้งกับเดินหันหน้าหนีจากไฟนะคะ
บางทีมันกรอบดีเนาะ
แม่แม่ แม่ขี้ไม่จูนนะคะ ซอยเฮ็ดทำกับข้าวเล็กหน่อย ซอยเสิร์ฟนะคะพี่น้อง
โอ้ยกระเทือนหายกระยก